โอ้ ทรงเดือดเลยนะครับ มาสวัสดีครับผมมายแมนเองนะครับและนี่คือลาวา vs Slime อย่าลืมกระทืบไลค์และกดติดตามหนึ่ง สอง สาม My Mate Nate วันนี้เรากลับมากับ Lava The Series ซึ่งเราไม่ได้เล่นกับ Lava นะจะ ครึ่งปีมั้งหกเดือนมั้ง ใช่ไหมสักพักแล้วก็สองสามวันที่ผ่านมาใครที่ติดตามช่องมาไม่รู้ว่าเราพยายามสร้างบ่อสไลม์ใหญ่ที่สุดในโลก เราก็แข่งวิ่งบนสไลม์อันนี้บังคับทีมออกกำลังกาย แล้วก็ตอนนี้ก่อนเราเทสไลม์ทิ้งนะครับเรายังเหลือก็เลยคิดว่าเฮ้ย ถ้าเราเทลาวาลงในสไลม์ จะเกิดอะไรขึ้นเราก็เอาเครื่องลาวามาตอนนี้มันร้อนแล้วดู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  นี่นี่นี่ ส้มเลย อันนั้นคืออลูมิเนียมที่ร้อนนะตอนนี้ หนึ่งพัน องศานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ เสียงข้างๆขอโทษนะเขาก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้ ปกติมันเงียบแต่วันนี้ดังเราต้องใส่อุปกรณ์ safety แว่นตาอ่า อันนั้นเรียกว่าอะไรผ้าผ้ากันไฟดูโค้ชนายคือ
ดับเพลิงดับเพลิง
มี อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอาตรงนู้นนะ นี่ไง
โอ้ ย
ไงไง
อันนี้นายคือเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็เราเปิดท่อน้ำด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูสองคลิปแรกเดี๋ยวเราอธิบายสไลม์สั้นๆก็คือมันเหมือนน้ำเอาเอามือจูมได้เห็นไหมจูมได้เลยไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราต่อยหรือมีแรงกระแทกมันแข็ง เห็นไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมไม่แน่ใจคือพอเราเทแล้ว ลาวามันจะลงเหมือนอันนี้คือน้ำเปล่าแล้วมันจะลงข้างล่างแล้วบอกเลยกล่องนี้มันพลาสติกมันละลายทันทีและถ้ามันละลาย ป๊กมันจะมีรูข้างล่างและสไลม์มันจะ มันจะเทออกนายนายคิดว่ามันจะไม่ทะลุใช่ไหม
ใช่ผมเอาสำหรับตัวผมนะผมว่าแบบลาวาลงปุ๊บมันก็กระจกเลย
คิดว่ามันจะแข็ง
ประมาณอยู่ประมาณครึ่งครึ่งชั้นอันนี้
ผมคิดว่ามันลงและทะลุแล้วดูดูถ้าเล่นกับสไลม์แบบนี้เห็นไหมมันเป็นก้อนแข็ง
ใช่มันแข็ง
มันแข็งและพอเราปล่อยพร้อมไหมหนึ่งสองสามปุ๊บ
ห่านมันละลาย
มันกลายเป็นน้ำนายคิดว่าลาวาไม่ทะลุ
ผมว่าไม่ทะลุ
ผมคิดว่าทะลุเดี๋ยวเรามารอดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนะมาพร้อมแล้วนะครับมาดูนี้ก่อนโอ้ ทรงเดือดเลยนะครับ มา เดี๋ยวก่อน ขอโทษนะตื่นเต้นที่จะเทลาวาลงแต่ก่อนเราเทลาวาลงสไลม์นะครับวันนี้คือวันที่สามพฤศจิกายนอันนั้นหมายความว่ามันเหลือเพียงแค่ห้าวันก่อนเราจะปิดรับ pre-order ของรองเท้า My Mate Nate X Kito Lab นะครับอันนี้คือคุณเหลือแค่ห้าวันสำหรับรุ่น Limited Edition มีสีขาวสีดำและมีสี ส้มด้วยนะครับสามสีถ้าก็ว่าคุณอยากจะสั่งซื้อ Limited Edition คุณสั่งซื้อได้วันนี้แล้ววันที่แบนนะปิดแล้วมันจะไม่มีวันหาซื้อได้แล้วนะครับฉะนั้นอย่าลืมไปรีบสั่งซื้อรองเท้า My Mate Nate X Kito Lab นะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับมาเทลาวาลงสไลม์ดีกว่านะครับ หนึ่ง สอง โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย คือ โอ้ย โอ้ยเช็ด อันนี้อู้อู้ โอ้มันเป็นก้อนแข็งเลย โอ้
เขี่ยตัวนี้เขี่ยตัวนี้ลงเขี่ยตัวนี้ลงเอาเขี่ยตัวนี้ลง
กินกินไม่เลยอันนี้ไม่อันนี้ไม่โอ้โหไม่เลย อู้
ลงไหมตกลงลงไหม
เออมันถึงข้างล่างหรือเปล่า
อ่าอย่ารอดู
คิดว่ามันถึงข้างล่างไหม
ผมว่าไม่ถึง
เหรออู้ เออไม่ต้องไม่ต้อง
เอาเอาน้ำเอาน้ำโป้หน่อย
เออตรงนี้ได้ ส่วนตัวผมคิดอยู่รอบแรกผมเทแล้วมันลง แต่รอบสองผมยกสูงขึ้นและเทลงพอผมพอมันสูงขึ้นพอมันชนสลายมันมีแรงกระแทกก็เลยมันไม่ได้ลงไป เห็นไหมรอบแรกมันลงรอบสองมันมันกระจายออกไปเฮ้ยโอ้โหกินเอื้อ แล้วเราจะเอาลาวาออกได้ไงวะ ผมไม่คิด ผมอยากรู้อ่านายเรายกมันขึ้นแล้วดูว่ามันทะลุข้างล่างหรือเปล่า
ได้
มันทะลุไหม
แล้วขวดมันขึ้นมาจากไหนเนี่ยไม่ใช่ทางล่างไหมเหรอน่าดูดิน่าดูดิ
เออ
ทางล่างยังร้อนอยู่นะ
ใช่
เพื่อเผื่อทางล่างก็รู้นะมีสิทธิ์ทะลุแล้วเนี่ยดูดิเนี่ยดูภูเขาไฟภูเขาไฟ
ใช่ นี่นี่นี่ มัน
เฮ้ย
มันออกมาแบบ
เหมือนเทียนนะ
เออดูดูดู
น่ะ เฮ้ย
มันแบบข้างในละลายแบบแปลกๆเห็นไหมเห็นไหม
หรือว่าแป้งมันสุกแล้วเหมือนขนมหรือเปล่า
เออเป็นไปได้
มันเป็นไปได้นะ
ดูดูนี่คือก้อนหนึ่ง
อืม แล้วเนี่ยมันเหมือนแป้งสุกพอดีเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันคือขนมปังชีสอ่ะ
ดูดูดูอีกก้อนอีกก้อนใหญ่
ดูกลิ่นกินดู
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เออดูดิเนี่ย
เอ้ย เมื่ออันนี้เราไปล้างแล้วก็ดูว่ามันเป็นรูปทรงแบบไหน ข้างในคือสุกเลยมันคือแป้งสุกนี่ ดู เฮ้ยดูรอบมัน แป้งรอบมันคือสุกเลยแล้วมันดูเหมือนว่า ลาวามันลึกแค่นี้เอง
ไม่น่าทะลุ
ใช่มันไม่ทะลุแน่
อืม
เฮ้ยนายถูกนะ
บอกแล้วสุดยอด
ผมนึกว่าทะลุแน่ แล้วดูสลามของเราสลามเสียไปหมด เล่นไม่ได้ละมันแข็ง โอ้มันไปลึกกว่านะอู้มันยังร้อนมันยังมีชิ้นร้อนอยู่นะ มันทะลุไหม ไม่ทะลุ อุ้ยนี้ยังร้อนแบบจับไม่ได้ หู เอ็มเอานั้นมามันร้อนมันร้อนดูมันมีก้อนข้างใน เฮ้ย นี่ เออ แล้วมันร้อนมากนี่แหละเนี่ยมีอีกมีอีกอันนั้นน่าจะลึกที่สุดอันนั้นเกือบจะถึงข้างล่างเลยอู้ลูกใหญ่เลยมันมันเกือบจะถึงข้างล่างสุดนะ นี่แหละถึงพื้นแล้วโอ้แสดงว่ามันแค่ประมาณนิ้วเดียวจากพื้นแล้วดูอันนี้ ชิ้นนี้ยังมีแป้งติดตัวนี่คือแป้งสุกจริงนะตอนแรกนึกว่านายพูดเล่นแต่นี่คือ มันเหมือนเจลลี่เหมือนวุ้นเส้น มันคือนิ่มๆแสดงว่าพอลาวาโดนแป้ง ก็มันทำให้มันแข็งทำให้มันสุกแล้วก็มันหยุดลาวานี่นี่ชิ้นใหญ่สุดของเรายังไม่ได้ทำความสะอาดเพราะมันมีแป้งสุกติดมันก็ประมาณนี้นะก็ถือว่าก้อนใหญ่เลย อันนี้ก้อนที่สองเอาจริงๆผมประทับใจ ผมตกใจโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เรียนรู้อะไรใหม่สไลม์สามารถหยุดลาวาได้นะเว้ยฉะนั้นถ้ามีภูเขาไฟระเบิดก็ มาหาที่หลบในสไลม์ด้วยกันช่วย โอเคถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate แล้วเราจะเจอกันกับคลิปใหม่สวัสดีครับ